เหล็กนะครับแต่ไม่น่าเชื่อเนี่ยเหล็กต่อไปถ้าไปชั่งกิโลขาย ราคาจะได้ไม่ถึง10 บาทนะครับแต่มีคนคนหนึ่งเก่งมากเลยเนรมิตเด็กชิ้นเหล็กชิ้นนี้นะครับเนี่ยโอ้สร้างรายได้นะครับไม่ต้องห่วงเลยครับเป็นล้านบาทเพราะฉะนั้นเห็นแล้วอึ้งวันนี้คุณทิพย์สุดาชาดีพาไปดูครับ
บ๊อบเบอร์บีเรียกออปติมัสบ๊อบเบอร์บีเรียกออปติมัสเป้าหมายอยู่ซ้ายมือเป้าหมายอยู่ซ้ายมือเตรียมโฮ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  โอ้ อุ้ย อินไปหน่อยค่ะที่บอกมันเหมือนจริงมากว้า บ๊อบเบอร์บีทำอะไรเนี่ย เหมือนว่ามีชีวิตจริงๆนั่นเองค่ะวันนี้เราอยู่กันที่นครนายกแต่เขาบอกว่าที่นี่นะคะข้างในเจ๋งกว่านี้เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ อะไรก็ไม่รู้ อยู่ตรงไหน อ้าวพี่คะสวัสดีค่ะเขาบอกว่าที่เนี่ยมีหุ่นยนต์เยอะแต่ว่าหนูเดินมาเนี่ยเจอแต่เศษเหล็กไม่รู้อยู่ตรงไหนอะค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับ โอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปดูแล้วกัน
ตามไปเลยค่ะพี่
แต่เดินเข้าไปด้านในก็ยังนึกไม่ออกค่ะว่าเศษเหล็กเนี่ยมันจะกลายเป็นหุ่นยนต์เจ๋งๆได้ยังไง แต่พี่ประสงค์เนี่ยเขาโม้ไว้ชัดเจนเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กอะไร กระเดื่องโช้คอัพแหนบวาล์วเพลาลูกปืน พี่แกทำเป็นหุ่นยนต์ได้หมด
ถ้าพี่แบบเห็นอะไรปุ๊บเนี่ยพี่คิดออกเลยว่าพี่จะทำเป็นตัวอะไรหรือว่าอะไรอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่
โอ้ยงั้นต้องทดสอบค่ะพี่ งั้นถ้าหยิบอันนี้มาค่ะพี่จะเอาไปทำเป็นตัวอะไรได้คะ
อันนี้ทำหน้าอกได้ครับทำหน้าอกใส่เป็นหน้าอกก็ได้หรือใส่เป็นปีกข้างก็ได้
ถ้าเป็นอันนี้ค่ะพี่
อันนี้ก็คือถังปั่นผ้าแห้ง
จากเครื่องซักผ้าที่บ้าน
ที่เสียใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าเอามาทำเป็นปืน
อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ใช่ครับเป็นเศษวัสดุเหลือใช้ที่เสียแล้วแล้วมาทำมาประกอบใหม่
หุ่นที่มายืนโกโก้อยู่นี่ก็เลยมีทั้งสไปเดอร์แมน แบทแมน ฮัก เอเลี่ยน แถมยังมีอยู่ในหัวพี่แกอีกนับไม่ถ้วนเลยค่ะ
พี่คะอย่างตัวเฮลบอยเนี่ยพี่เคยดูหนังมันไหมคะ
ครับ ไม่เคยดูครับ
ไม่เคยดู
ใช่ครับ
แล้วพี่ทำได้ไงอะคะ
คือ มีอยู่วันหนึ่งอ่ะผมไปที่ตลาดนัดเปิดท้ายขายของแล้วไปเจอโมเดลเล็กๆชิ้นหนึ่ง ก็เลยซื้อมาดูแล้วก็เรามาคิดทำดู มาดัดแปลงเอา
เห็นจากโมเดลเนี่ยนะพี่
ใช่ครับชิ้นเล็ก
โอ้สุดยอดไปเลยอะ
ราคาแต่ละตัวก็ไม่เบา อย่างตัวใหญ่นู่นก็ราคาเหยียบแสน ส่วนตัวเล็กๆ ก็ไล่ไปตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่น แถมยังเตรียมโกอินเตอร์เร็วๆนี้ด้วย เศษเหล็กที่ราคากิโลกรัมไม่ถึง 10 บาท ทุกวันนี้ก็เลยทำรายได้ให้พี่ประสงค์เป็นล้านๆได้สบายเลยค่ะ
พี่นี่อะไรอะคะ
อันนี้เป็นเก้าอี้หมุนสำหรับให้นั่งตามบาร์ตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยกไม่ไหวอะเหล็กจริงๆอะหนักมาก
ใช่ครับหนักมาก
กิโลคะ
ประมาณ50 โลได้ครับ
ไว้นี่แหละ
ครับ
โต๊ะเก้าอี้เอเลี่ยนชุดนี้ก็ต่อยอดมาจากหุ่นธรรมดาทำให้หมุนได้เหมือนกับมีชีวิต
กว่าตากัน
แถมยังเคลือบแลกเกอร์อย่างดี จะตากแดดตากฝนมา 20 ปี ก็บ่มีปัญหาเลยค่ะ
ใช้เวลา
ในอนาคตพี่ประสงค์ก็ยังรับรองว่าจะได้เห็นลายไทย อย่างทศกัณฐ์นางสีดาออกมาสู้กับหุ่นการ์ตูนนอกกับเขาบ้างเหมือนกันค่ะ
คือผมอยากให้ศิลปะเนี่ยมันอยู่ในเมืองไทย เพราะว่ามันเป็นการ handmade ที่แบบว่า คนไทยเนี่ยสามารถทำได้หลายคนแล้วก็เยอะมาก แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาไอเดียใหม่ๆออกมาปุ๊บ เด็กก็จะไปสามารถที่จะไปผลิตเป็นเงินเป็นมูลค่าได้อีกเยอะแยะ เนี่ยครับ
โหสุดยอดอะเห็นแล้วอึ้งเลยค่ะ